ออก
เบียร์นะ
เอาออกไม่ได้โฆษณาสองข้างหลังอะ
เราก็หันหลังให้อยู่ไม่เห็นได้ล่ะ
ปีนี้ได้กินต่อหลุมแล้วโอ้
ต่อหลุม
ไม่ใช่ต่อต้นไม้นี่เห็นไหมมีใบไม้อยู่
เอามัน ต้นไม้ก็ไม่เกิดอยู่ดินบ่
ต้นไม้มันอยู่ข้างบนเนาะ
โกหก โกหก
นี่ควรมีเงือบคนนี้
นะ มีรถพูดเลย
เออ
ฮะ
ไวเวโต
เออเลย
อันนี้พี่นิดเปาโตมานะคะกับพี่
ไว้งับก็
มีเวรุ่งเฮ้ย
วุฒิ
บ้านเจียมเยียมวยจะทายที่
สิ
แต่เวียน
ไอ้เสีย
เอ้ยใจเว้ย
เจียม
เนาะ
นะ หอมเบี้ยอันนี้เลยเว้ย เบี้ยเกิดตะปันเกิดเลย
เวรุ่ง
นี่ดึงมีเวทปุดึงเจนี่นี่มีดึงเวียน
เอ้ยร่วง
คั่วคั่วโรยรสดีแซ
เอ๊ะเวียนมาเกิดวิ่ง
่ บ
บ่มียิงดอกใจเปลี่ยนนี่นะ
อูดอมนี่
อันนี้มันกินไม่ได้เหรออันเนี้ย
เก็บมาหน่วยที่มันตกตกเก็บใส่นี่เก็บด้วยนี่เห็นไหม
เอา ทีนี้หมดแล้วบอกอย่างนั้น
เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวพ่อก่อนเลยครับเนี่ยนี่นี่นี่กระป๋อง
เออนั่นแหละ
บอก
ครับ
มีเป็น
โอ้นี่เบียร์ละปีเซอร์บาตติ้งตีโยตุตุ
ราชสี
อันนี้ชาติติ้งเบียร์กับโปงเลยเพราะอันนี้
อันนี้มันเป็นตัวหนอนนะคะทุกคน
เพราะเบียร์โปงได้
สิ่งจะได้
คือถ้าเบียร์ปีเซอร์ไหนโอ้คือไหม
เขาไปเอามาตั้งหลายรอบแล้ว
เฮ้ยไม้มันจะ
อ๋อ
รอบนี้แหละได้กินแน่นอนปกติมีแต่มาแบบค่ำๆ
ว่าเงยไงโค
อาแม่ไปสว่างมาจากไหนต่อ
ไงเตอร์ราดิชาติ
น้องเป็นหนอนดีๆอ่ะ แซ่บ
เหมือนเมื่อคืนนี่
อุ้ยแม่ดูดูขาวมากเลยอะ ในกล้อง
สวัสดีครับ
หนู
เจอแต่คุณเออะไรมาไงบนนี้
กล้องไม่ดี
ที่ทำไปคือเจ๊
สวัสดี ละหนึ่งเริ่มนองมา
เก่งมูก็สวัสดี ซอ ฮอลแต่คุณเองซอ
จะได้
เกียรติ
เก่งมูปัสไงนะ
มา
มาไงมาไงเราแต่ขนมเจียดเก่งมูรู้ไหม ลูกขาวมากเลยอ่ะ
ก็คนขาวอ่ะแม่
ดูพ่อมันบ้าง
ไม่ อะพ่อพ่ออะดำ
ไอ้แต่คน ต้องเทียมเลย
อะพ่อดำ ลูกขาว
อ่า
หนูขาวดิตอนตอนเด็กๆหนูขาวซอสกู้เลย
ราเวียนเอาแต่นุกลาเสนะ ราเอาจัง อย่าดู
นี่ดิ เราจางเวียนไหม
พี่วุฒิ
คิดถึงเขาเว้ยมัน
เขาค่าอะไร
แกบอกว่าอะไร
คอมจะนำนะยับจะนำนะแบบในจับที่รู้ในใหม่
เขาค่าอะไร ใคร
ใครบอก
ในคอมมัน
ให้ตังค์
ใครให้ตังค์พี่ชายไปซื้อ
ของพี่นิกด้วยของพี่ด้วย
อืมเกเรงกับพี่วุฒิบอกว่าค่ายก
ให้อยู่ใคร
ใครยกหมวก
ค่ายก
ใครอยู่
นี่ช่วยจับกินเต็กแม่ก็ช่วย
หมวก
ยังไม่ได้ยก
จับ
ดู
มันกินไปมันคอมเนอะมัน มันเหนื่อยมันจนเออมันไม่เหนื่อยแล้วมันโอ้มันแข็งแรงนะ
กิน
สมบูรณ์โอ้โห
อันนี้กินอันนี้กินได้ไหมพี่เน็ก
อารุย อารุยกินไปชาบอาคารตรงมานะเดี๋ยวแม่ค่ะ จะอะไรเดินมายั่วดูดักกบาลเนี่ยกินดูดักกบาลเต็กกินเดินกลองเต็กกินชาเป็ดเป็ดหมดมานะ
อืม
แม่ฐานเลยต้องครูโตตุจ่ายจ่ายจ่ายกายโบกายโบอ๋อมีอะไรไป
เธออ๋อเหรอ
เออ เอาว่าเธอรอเหรอมีอะไรไป
อันนี้นุ่นชอบกินไอตัวที่มันเป็นแบบนี้นะทุกคนนี่นุ่นจะกินแค่แบบนี้
เออจะเลยกี่จะ ไปเด้งมันมาเธอตกกี่ทา กี่ไทย ไปเด้งมันมาเธอตก
ถ้าไอตัวหนอนมันไม่กิน แล้วก็ที่มันเป็นสีดำๆแล้วอะ นู่น้องเละตุ้มเป๊ะหมดเลยอะ นี่อันเนี้ยแซ่บคลุกรสดี
มีดีมือไหมล่ะ
บ่เอา
ที่กันได้ไหมนี่
เดี๋ยวมันตอดปากบวม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้นั่นน่ะเนี่ยเนี่ยกระกระนั่นน่ะวุดวุด
อะไรจริงคือ
ดีเลยเออนั่นแหละ ต้องไปสงสารมันเด้อมันไม่สงสารเรา
เดินมา
<laughs> พอบอกว่าไม่ต้องไปสงสารมัน มันไม่สงสารเราอะสะ
เนาะ <laughs> รถจัดไปโอ้ยเพชรเลยพอรถเตอร์ทุกปีนี่เลย
ทำไม
เราเราระเบิดอยากตู้ <laughs> มอไซค์ไข่มุกอ่ะ
จอดอยู่เฉยๆอะ
อืมเห็นยางโลนหมด
ไอ้ทับถึงช็อตฟาดไอ้นี่บอไอ้ตัวอ่อนถึงเลยลืมโอ้
ตอนไหน
เมื่อกี้อ่ะ
ฮะ
ตอนพ่อเดินไปเอารถนี่มานะ โอ้ยหัวตะมอยางใช่ไหม จะมันบ้องแกรกให้รถนี่
บอกแล้วไม่เชื่อ
โอ้การกลางตัวบลายวันเดือนนี้เจริญหลับ
เอาไอ้นั้นไปเก็บไว้ก่อนไปเอาไอ้นายุมากินให้หมด
นั่นครบกันไอ้นั่นเก็บไว้ไม่ให้
กินแล้วพรุ่งนี้ต้องทำงานนะ ได้ตั้ง สองขวดแล้ว
อันนี้ไปเก็บก่อนกินเอาไปเอาไอ้หน้ายุ่มากินให้หมดก่อน
เฮ้ นู่ เย็บ
อันนี้ยอดนี่คือตุ๊กของตู้เย็นเพราะตานุ่นเนี่ยมาปงก็สปองร้อย
ไอ้พวกเอาตากลานุก็สว่างเฮ้ย
เจ๊น้องโตนะเจ๊น้องตุ๊ กลับซึ่งกับไปโลด โอ้ยอยากขัดก็
งั้นกินแค่ครึ่งขวดก่อนหนึ่งขวดนั้นเก็บไว้
เก็บไว้เก็บไอ้โกยขี้
ទៅយើងយើងទៅពេញជ្រុងបាន។
ปีนี้มัน